อันนี้เดี๋ยวดูวิธีการเขียน การ double ผนังนะครับ เพื่อทำ finishing นะ เดี๋ยวเขียนให้ดูขยายใหญ่หน่อย เอาสมมุติผนังมาก่อน นะ เอาสักหนึ่งต่อสิบ นะปกติเราจะ double ผนังนะครับ กรณีที่เรา ตกแต่งแล้วมี finishing นะครับ นะฮะคือถ้าเราไม่ได้ double ผนังเนี่ย เวลา เวลาที่เรา ทำงานจริงเนี่ย มันมีการ double finishing อยู่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมสมมุติ space ก่อนให้ดู ตั้งเสา ไปก่อน โอเค สมมุติว่ามีเสากับมีผนังนะครับ อ่า โอเค อ่า นะครับ อันนี้จะเป็นผนังโครงสร้างนะครับ ผนังโครงสร้างก็คือจะมีเสา นะ มีเสาแล้วก็มีงานผนังนะครับ ผนังนะครับ เวลาเราเขียนเราก็เขียน สิบเซนนะครับ แต่นี้ผมใช้สเกล เป็นหนึ่งต่อสิบนะครับหนึ่งต่อสิบก็ใช้หนึ่งต่อร้อยมาทดนะครับ หนึ่งต่อสิบนะครับสิบอ่าสิบเซนก็คือขนาดเท่านี้นะครับ ประมาณนี้ เวลาเขียนก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เราจะสังเกตเห็นว่าอันนี้เนี่ยก็คือเสาที่เป็นโครงสร้างใช่ไหมครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นผนังก่ออิฐนะครับ ฉาบปูนนะครับ ฉาบปูนแล้วเนี่ยคือปกติเนี่ยเวลาเราก่ออิฐฉาบปูนเนี่ยนะครับ เสาผนังเนี่ยนะครับ จริงๆผนังอิฐมวลเบาที่ผมเคยบอกนะ มันจะประมาณสักราวๆเจ็ดเซนครึ่งนะครับ เราก็ ก็ฉาบแบบนี้นะครับ แล้วบวกฉาบอีกข้างละข้างละประมาณเซนครึ่ง ข้างละเซนครึ่งเซนเศษๆนะครับ ก็รวมกันแล้วเนี่ยก็ประมาณสิบเซนเวลาเราเขียนนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีบางคนที่เขาเขียนละเอียดจริงๆนะครับเขาก็จะเขียนแบบนี้ นะฮะแล้วก็จะมีรอยฉาบให้เห็นถูกไหมครับนะเคยเห็นไหม ก็จะเขียนแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรา แบบแปลนมันเล็กมากนะครับ เราก็จะถมไปเลย ก็จะ แหดแบบนี้ไปปกตินะครับ ในที่นี้นะครับ ทีนี้เวลาที่เป็นสมมุติอ่ะเป็นอ่ะสมมติเราสมมุติว่ามีหน้าต่างนิดนึงนะครับ สมมติว่ามีหน้าต่าง เอาห่างไปสัก หน่อย สมมติมีหน้าต่าง มีหน้าต่างใช่ไหมครับ อ่ะมีวงกบหน้าต่างว่าไป อ่ะโอเคมีวงกบหน้าต่าง อ่ะ แบบนี้นะ ใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นสมมุติว่าเรามีการตกแต่งสมมุติว่าด้านนี้เนี่ย เป็นหัวเตียง นะครับเป็นหัวเตียง สมมติว่าแปลนสมมุติว่าแปลนเราเป็นอย่างนี้ อ่า สมมตินะ สมมติแปลนเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีหัวเตียงแบบนี้ ใช่ไหมครับ แล้วเราอยากจะเล่น backdrop นะครับ เรานึกถึงถึงถึง perspective เราเนาะ อ่า perspective เราเนี่ย สมมติโอเค เป็นแบบนี้ แบบนี้ เนี่ย แล้วก็มี มีเตียง ใช่ไหมครับ แล้วเราก็เล่นดีไซน์ backdrop นะครับ backdrop เป็นอะไรก็ได้ อ่า สมมติ backdrop เป็น เป็นผนังไม้ double ขึ้นมา ใช่ไหมครับ ผนังไม้ double ขึ้นมา เราก็ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะมี depth อยู่เห็นไหมครับ เราต้องการ double ขึ้นมา สมมุติว่าอันนี้เป็นระดับเรียบปกติ ศูนย์ ศูนย์ ตรงนี้เราต้องการเด้งขึ้นมาประมาณสัก ห้า เซน ก็คือ ห้าสิบ มิลแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็คือบวก ห้าสิบ นะ เพราะฉะนั้นในการเราเขียนแปลนจริงๆเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเขียน double ไป ห้า เซนเหมือนกัน อ่า เราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการจะเข้ามาจากผนังเนี่ยเท่าไหร่ อ่า สมมุติเข้ามาจากผนังสัก ห้าสิบ เซน ห้าร้อย มิลใช่ไหมครับ อ่า เราก็วัดไป เห็นไหม เราก็ double มา ห้า เซนใช่ไหมครับ ต้องการระดับบวก ห้า เซน แค่นี้ อ่า เพราะฉะนั้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะ แล้วผนังตรงนี้เราก็ hatch จำไว้นะครับ ถ้าเป็นผนังก่ออิฐนะครับ ผนังก่ออิฐเราจะ hatch เฉียงนะครับ ที่ผมเคยบอกนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นผนัง ผนังเบา พวกยิปซัมไม้อัด เราก็ hatch ตรงๆแบบนี้นะครับ นะ ที่เป็นผนังโครง โครงภายนอกนะ ก่ออิฐฉาบปูน อันนี้ก็จะเป็นพวกผนังเบานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรา hatch นะครับ อ่า เราก็ hatch ไป เสา ไอ้ โทษที ผนังนะครับ เราก็ hatch ปกติไป ให้รู้ว่าตรงนี้มันเป็นก่ออิฐฉาบปูน แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นผนังเดิมที่อาคารให้มา แล้วเราไม่ได้ก่อขึ้นมาใหม่นะครับ ผนังนี้เราก็เป็นถมดำไปเลยก็ได้ ถมดำแบบ ก็ฝน ฝนดำๆไปเลย ฝนดำๆแบบนี้ไปนะครับ ให้รู้ว่าอันนี้ก็คือเป็นผนังที่เป็น existing existing ก็คือผนังเดิมที่อาคารมีอยู่นะครับ อ่า อันนี้เราก็ hatch ไป hatch ไปแบบนี้นะครับ ทีนี้ไอ้ผนังที่เรา double มาตรงหัวเตียงใช่ไหมครับ เราก็วัดออกมา วัดออกมาตรงนี้ ห้า เซนใช่ไหม ด้านนี้ ห้า เซน แล้วก็ห่างเท่าไหร่ก็แล้วแต่ดีไซน์เรานะ ความห่างตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้เสร็จปั๊บ ตรงนี้พอเราถ้าเกิดว่าเรามันเป็นผนังเบาใช่ไหม ผนังกุไม้ หรือจะเป็นผนังยิปซัม หรือจะเป็นผนังอะไรที่เราจะเด้งขึ้นมานะครับ เราก็ hatch แบบนี้เหมือนกัน hatch แบบที่เป็นผนังเบา hatch แบบนี้ไปนะครับ นะ นะ อ่าแบบนี้ไปนะครับ นะตรงส่วนตรงที่เราไม่ได้เบิ้ลนะครับถ้าไม่มี finishing อะไรเช่น เป็นทาสีหรือเป็น wallpaper บางๆเราก็ไม่ต้อง double ขึ้นมานะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับอ่าให้ดูอีกเคสหนึ่งถ้าเมื่อไหร่ เราเบิ้ลเราเบิ้ลหมดเลยแต่ว่าหัวเตียงก็ยังเด้งด้วย สมมุติว่าตรงนี้เราต้องการ ต้องการจะมีแผงไม้ตกแต่งด้วย อ่า มีแผงไม้ตกแต่งเป็นลายก้างปลาอะไรก็แล้วแต่สมมติ แบบนี้แล้วตรงนี้เราอยากจะเด้งขึ้นมาเป็นเป็นอีกวัสดุหนึ่งเช่น แบบผนังบุนวมอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าคุณจะต้อง มี double ตรงบริเวณที่ ที่ตรงนี้ด้วยใช่ไหมอ่า ตรงนี้เบิ้ลเป็นไม้ก่อนถูกไหม เบิ้ลเป็นไม้สักเท่าไหร่อ่ะ ห้าเซน ใช่ไหมคุณก็ เบิ้ลไป เบิ้ลไปแบบนี้ ขีดไปเรื่อยๆนะพอมาถึงปั๊บตรงนี้ถ้าเกิดอีกห้าเซนมันไม่พอถูกไหมคุณต้องการให้มันมีความหนาขึ้นมาให้มันมี depth แตกต่างกันก็เอาเบิ้ลมากลายเป็นสิบเซน นะสิบเซน แบบนี้ เห็นไหม นี่ก็จะได้อีก step หนึ่งเพราะฉะนั้น มันก็จะมีสอง step ละ ตามความหนาใช่ไหมครับต่างกันห้าเซน ใช่ไหม อ่าใครยังไม่พออยากจะมีลูกเล่นกว่านั้นอีกเช่น มีอะไรหลืบไฟอ่ะสมมติใส่ไฟบ้างเลยเอาใส่ไฟหลืบเป็นหลืบไฟ นะหลืบไฟอ่ะเราก็ทำการ เบิ้ลไปอีกหน่อยหนึ่งเติมปีกเข้าไป เติมปีกไฟเข้าไปแบบนี้ อ่ะแล้วก็มีบังไฟหน่อย โอเคเห็นไหม นึกออกไหมดูออกไหมแล้วเราก็ใส่เขียนเป็นเป็นไฟ แบบนี้เข้าไป เห็นไหมครับอ่าลองซูมดูนะครับตรงนี้เวลาเขียนก็จะเขียนเป็นไฟแบบนี้นะครับ อ่าเป็นหลืบนะเป็นหลืบ แบบนี้ เห็นไหม อ่า แค่นี้เองตัวนี้ทำหน้าที่บังเพราะว่าเวลาคนที่ยืนมองตรงเนี้ย จะได้ไม่เห็น ไม่เห็น เม็ดไฟนะครับตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นบังใบมาบัง เป็นหรือบังสายตาอยู่นะครับเวลาเขียนรูปด้านเราก็จะเขียนให้มันมีเส้นประแบบนี้ ในลักษณะนี้ นะครับนะอ่าเพราะฉะนั้น เวลาที่เรา มีการตกแต่งก็แล้วแต่วัสดุอะไรก็แล้วแต่ที่มีความหนานะครับก็จะต้องมี double ผนังอย่างนี้จริงๆอันนี้มันเป็นลักษณะเป็นการเขียนเหมือนเหมือนเป็นสัญลักษณ์นะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันจะมีโครงนะครับมันจะมีโครงสมมุติว่า ที่มาของมันเนี่ยทำไมมันถึงห้าเซน มันเกิดจากเสา นะมันเกิดจากเสา ผนังนะครับแล้วเวลาเราจะเบิ้ลเนี่ย ในความเป็นจริงเขาจะใส่โครงไม้เข้าไป ใส่โครงไม้เข้าไปโครงไม้ โครงไม้ แล้วก็ปิดด้วยแผ่นไม้อัด แบบนี้ เห็นไหมเนี่ยมันก็เลยเป็นความหนาตรงนี้ นะครับ เป็นความหนาตรงนี้ ข้อประโยชน์ของมันก็คือเวลาเราเดินร้อยสายไฟเนี่ยนะครับร้อยสายไฟ จากผนังจากฝ้าลงมาผ่านผนังแล้วมาออกเป็นปลั๊กใช่ไหมครับ ก็จะร้อยผ่านช่องว่างพวกนี้นะครับอ่าถ้าผมเขียนให้ดูสเก็ตเป็นเป็น isometric นะครับอ่าสมมตินี่คือนี่คือผนังนี่คือเสา นี่คือเสาแล้วนี่คือผนังยื่นออกมานะครับ เขาก็จะตั้งโครง ตั้งโครงแบบนี้ ตั้งโครงไปเรื่อยๆ โครงก็จะ add อยู่ประมาณสักประมาณ ห้าสิบหกสิบ เซน ตั้งโครงโครงไม้นะ โครงไม้ก็แล้วแต่จะใช้เป็น นิ้วครึ่งสามหรือว่าจะเป็นนิ้วสองก็ได้แล้วแต่ความหนาของผนังที่เราต้องการ เนี่ยอันเนี้ยนะมีตั้งแต่นิ้วนิ้วสอง นะครับหรือจะเป็นนิ้วครึ่งคูณสามนิ้วก็ได้ มาตั้งแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีรัดรัดรอบแล้วก็ ซอยทุกระยะ ห้าสิบหกสิบ เซนว่าไป ใช่ไหมครับ แล้วเขาก็ จะปิดแผ่นไม้อัดทับหน้าอีกทีหนึ่ง ปิดแผ่นไม้อัดนะครับแต่บางทีเนี่ยส่วนใหญ่อ่ะบางทีเนี่ยเขาจะไม่ทำโครง ถ้าไม่ร้อยสายไฟ เขาก็จะมีโครงนอนเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเขาจะร้อยสายไฟเนี่ยเขาจะไม่มีโครงนอน ให้ทำโครงเนี่ยห่างที่สี่สิบ เพื่อที่มันแข็งแรงพอแล้วก็เขาก็จะร้อยสายไฟจากฝ้า ลงมาถ้าออกปลั๊ก มันก็จะมาออกที่ปลั๊กได้ นะครับ นะเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่มี double ผนังเนี่ยนะครับ กลายเป็นว่าอะไรครับถ้าเกิดจะร้อยสายไฟเขาต้องไปกรีดผนังที่เป็นผนังโครงสร้าง นะครับ นะซึ่งก็จะทำงานยากนะครับเขาก็จะเบิ้ลไปเลยแต่ก็จะเป็นส่วนตกแต่งนะครับแต่ถามว่ากรีดได้ไหมกรีดได้ นะครับแต่ว่าต้องดู finishing เรานะครับ finishing เราว่าจะเราเราจะจบงานเป็น เป็นอะไรนะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาเขียนนะครับ ต้อง double wall มันมีอีกกรณีหนึ่งถามว่าทำไมถึงต้องจำเป็นสมมุติว่ากรณีผนังเราเนี่ยนะครับ เป็นช่องเป็นช่องแคบๆอยู่แบบนี้ นะครับหน้างานเนี่ยเราวัดได้สมมุติเราวัดได้สองเมตรถ้วน นะครับ เราสั่งผู้รับเหมาผลิตตู้มา สองเมตรถ้วนนะครับปรากฏว่าหน้างานอ่ะเกิดมีการ double finishing ตรงนี้เป็นหุ้มเสาออกมา หุ้มเสา หุ้มเสาตกแต่งนะ ปรากฏว่ามันจะหายไปเหลือเท่าไหร่ครับ อันนี้หายไปห้าเซน หายไปอีกห้าเซน ปรากฏว่ามันไม่ใช่สองเมตรแล้วนะพื้นที่ตรงนี้จะเหลือ เมตรเก้าสิบถูกไหม ถ้าคุณไม่เขียนผนังเบิ้ลให้เขาเห็นเกิดผู้รับเหมาผลิตมาสองเมตรใส่ไม่ได้นะครับ ผู้รับเหมาต้อง เข้าใจว่าถ้ามันมีผนัง double ตรงนี้เขาจะต้องผลิตตู้ออกมาเนี่ยเพียงแค่เมตรเก้าสิบถึงจะมาสวมเข้าไปตรงนี้ได้ นะ ซึ่งในความเป็นจริงผู้รับเหมาที่ที่เขาฉลาดเขาจะทิ้งไว้นะ เขาจะไม่ทำเมตรเก้าสิบมาเป๊ะหรอกนะครับ เขาจะลดไปอาจจะเหลือสักเมตรแปดสิบเก้าติ่งไว้ครับประมาณสักหนึ่งเซนแล้วมา มาปล่อย space ซ้ายขวาแล้วค่อยเก็บเก็บงาน อาจจะเป็นเก็บ แดบ หรือเก็บซิลิโคนเก็บอะไรก็แล้วแต่ วัสดุนะ อ่าโอเค เพราะฉะนั้นในแปลนนะครับทุกคน ให้คำนึงถึง Image ที่เราจะทำนะครับว่าเราจะ Double Finishing ด้วยอะไรจะกุผนังอะไรก่อน แล้วในแปลนทุกคนจะต้องมีแบบนี้ให้ผมนะครับจะต้องมีแบบนี้ว่าตรงไหน double เป็นอะไรนะครับ ถ้าใครทำระแนง ใครทำระแนงก็เขียนให้ชัด ตรงไหนที่เป็นประตูนะครับ คุณปล่อยไว้เลย สมมุติเป็นอย่างนี้ เรา double มาห้าเซนใช่ไหมครับ เราจะเป็นใครที่เป็นผนังระแนง เห็นเห็นเห็นดีไซน์หากันมานะ เป็นผนังระแนงใช่ไหมครับ อ่า คุณก็ต้องมี backing นะครับ รองก่อน ระแนงมันจะได้ไม่อยู่บนบนปูนเนาะ ระแนงมันจะได้อยู่บน finishing ที่เป็นไม้ ก็ hatch ไป hatch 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 ไปเรื่อยๆนะครับ hatch ไปเรื่อยๆ อ่า ทีนี้ระแนงคุณจะเอาระแนงเท่าไหร่อ่ะ สมมุติว่า สองนิ้วใช่ไหมครับ อ่า คุณก็เขียนไป เขียนไป เขียนไปจริงๆนะ เป็นก้อนๆจริงๆเลยนะ เนี่ย เขียนไปแบบเนี้ย ไล่ไป อ่ะ ล่างไปก่อน ล่างไปก่อน แล้วก็วัด วัดไปเรื่อยๆ ทีจุดทีละ ทีละห้าเซน เดี๋ยว เนี่ย อันนี้ นะ ระแนงก็เขียนให้มันจริงๆนะครับ นะ นะ เขียนระแนงจริงแบบนี้ นะครับ อ่า เห็นไหม เห็นแบบนี้ นะ เพราะฉะนั้นก็เราก็จะเห็นระแนง เรามาย้ำเส้นแบบนี้ ใช่ไหม เนี่ยระแนง ผนังระแนงนะครับ ถ้าเป็น partition นะครับ ถ้าเป็น partition ที่เป็นรอยๆ ที่เป็นแบบใครทำสกรีนระแนงนะครับ ก็เขียน เขียนให้มันสมจริงเลยนะครับ เขียนให้มันสมจริงเลย เขียนให้มันสมจริงเลย มีระแนงก็เขียน ผนังระแนงเว้นไป นะครับ ตรงที่เป็นช่องก็ปล่อยมันไว้นะครับ แค่นี้ อันนี้คือผนังสกรีนที่เป็นระแนงแบบว่ามองเห็นทะลุได้นะ เนี่ย เนี่ย มอง มองทะลุผ่านได้ นะ อ่ะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคครับ